เขมรจะขอความช่วยเหลือจากพันธมิตรได้ ยิ่งจีนบอกว่าจะช่วยเขมรในการรักษาอธิปไตย รบไปมีการประเมินว่าไทยอาจเสียหลายหมื่นนายและไม่จบ เรื่องถึง ยู เอ็น มีการลงมติประณามอันดับแรก ถ้าเราไปบุกรุกดินแดน ยังไงเขาก็สั่งให้หยุดอยู่แล้ว ถ้าไม่หยุดก็ลงมติใช้กำลังเหมือนกับอิรัก อันนี้แค่อธิบายให้เข้าใจกติกา เวลาพูดพูดได้ว่าจะบุกจะยึด แต่ถ้าพิจารณาจริงๆแล้วมันไม่คุ้มและไม่มีทางทำได้ เพราะไทยไม่ใช่มหาอำนาจ สรุปแล้วมันก็เหมือนที่แอดมินว่าไว้ ให้ใจเย็นๆ จะไปร้อนรุ่ม มันก็เข้าทางเขมรหมด ใช้กำลังก็ไม่ถนัดมือ เราก็ไปประจานเขมรในเวทีโลกไปเลย ก็ขอให้ทำความเข้าใจตามจริง ตามข่าวอย่างมีสติ แอดมินคิดว่าเขมรจะแพ้ในเวทีโลก ชั่วโมงนี้กระดาษ เอ สี่ มีค่ามากกว่าน้ำลายทางการเมืองเยอะ